รอบที่เจ็ดแล้วกับ ไอ้บอสบ้านี่นะ ตัวเมียแท้ๆ
This will not end well for you, horseman.
ทำไมนาย โหดนะ นายไม่ได้โหดหรอก จังหวะเราไม่เปี้ย นายไม่ได้โหดหรอกเชื่อสิ ตลกตรงนี้แหละตลกตรงนี้แหละ โอเค โอ้ ยังดีนะเลือดลดไม่เยอะเท่าไหร่
You should have considered my offer.
ต่าง กับรอบที่ผ่านๆมา
Such a pity.
ถ้าเราเลือดไม่ลดอีก เราก็พอมีหวังที่จะผ่าน มา ตามบทนะครับสามรอบ มันจะต้องล่อนสามรอบ โอ้ขนาดรู้แล้วเนี่ย มาอีกรอบมา โอเค ทีนี้เราก็จะปาระเบิดใส่กับบาลนาย หัวเขาให้ หลบยากนะ นั่นแหละ My turn My turn นั่นแหละเละ อืม โอ้ นายดุนี่ว่า เราล่อนไปเรื่อยๆได้มาก ล่อนไปเรื่อยๆมันก็ไม่แรงนะครับ ได้หมดอะได้หมดอะ ได้หมดอะ นายอาละวาดเหรอ นายอาละวาดเราเหรอ อู้ อาละวาดเรา อาละวาดเรา อู้โอ้โอ้ นายอาละวาดเราเหรอ เฮ้อ เฮ้อ อย่าไปฉากกับมันนะครับเพราะมันตีแรงมาก อู้ โอ้โอ้โห นี่ขนาดโดนสะเก็ดระเบิดมันนั้น ได้หมดแหละ ได้หมดแหละ Come on ไม่ต้องไปโลภตีมันหลายๆทีนะครับเพราะมันยังไม่ตายหรอก มันยังไม่ตายง่ายๆหรอก อู้ อย่าไปโดนเงื้อมมันเชียวนะครับ มันโหดจริงๆ อู้ อู้ แล้วแต่นายแล้วแต่นาย แล้วแต่นาย เราขอพุ่งไปซัดนายสักทีนะ โอ้เราจะไม่เสี่ยงกับนายครับ มันเป็นบอสที่สู้ยากมากจริง มันควรจะเป็นบอสใหญ่เลยเนี่ยเนี่ย No โอ้ย กระโดดหลบไม่ทันนี่คือหมดกันเลยเนี่ย อู้ นะจนได้ คือมัน เมื่อไหร่จะพอ เมื่อไหร่จะพอครับพี่ เออ อืม อืม โอ้มันอึดนะ ร่วงสักทีเลยครับโอเค วู้ผ่านแล้วเว้ย รอบที่เจ็ดโดยประมาณนะครับ ก็ผ่านทั้งทีขอสะใจหน่อยเถอะ โอเค แค่นี้ก็สบายใจ จะไม่มีอะไรจะต้องพูดอีกต่อไป จะทำค่าเล่นถึงเจ็ดรอบ
One of the chosen. I can grant your every wish.
ไม่เชื่อว่ามันจะพูดถูกเลือก
Can you restore the balance?
เละ
No wonder Samael wants
การฆ่ามันนี่คงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นการได้ของอะไรบางอย่าง
on your end.
ไม่ได้ เออ อ่ะดาบ level up ก็โอเค อู้ ชีวิตต้องดีขึ้นสิ โอ้โหฆ่าตัวเก่งขนาดนี้นะครับ